บรรยากาศตรวจโควิดเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปเดินตลาดกันนะครับ ฝนตกแล้วก็แดดออกนะครับ ที่เกาหลีใต้วันนี้ เป็นวันที่สี่วันสุดท้ายของ การหยุด ชูช็อกนะครับ วันชูช็อกนะครับ วันตรวจโควิดพรุ่งนี้ทำงานนะครับ นี่กำลังเดินไปตลาดนะครับ อันนี้เป็น ที่ไซต์งานนะครับไซต์งาน เคียวรังคงนะครับ ไซต์งานบริษัทก่อสร้างทำสะพานนะครับ มาด้วยกันนะครับ กำลังจะเดินไปตลาดนะครับ เดี๋ยวไปซื้ออะไรกัน คนเยอะครับวันนี้มาตรวจโควิด คนเยอะมากนะครับ ต่อแถวแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ กำลังเดินไปตลาดครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ มาตรวจโควิด เดี๋ยวไปตลาดกันนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ มึงกันนะมึงกันนะเอาไปยังไงกันนะ
ตากปลา
ดักปลาใส่
ไปตากปลา
เขาเออนี่ยังเออตากปลาเนาะ โอ้ ร้านขาย จักหวาน มานอนมั้ง ร้านขายจิบชอบครับท่านได้เปิดเปิดได้ข้างหน้า ต่อในร้านมาได้ อ่ะไม่ได้กระเป๋าอ่ะกระเป๋าขาดแล้วแม่นบ่ โอ้เป็นตาไหม โอ้ ชัวร์ ห้าพัน หมื่น
หมื่นหนึ่ง
หกพันไหน นี่นี่
นี่เมียเนี่ยพี่พี่ทั้งพี่
เห็นแว่นตาป่ะไหนเด้
พี่พี่
ใส่
พี่เดี๋ยวต้องตามมาตามมานี่
เท่าไรนะ
ตามมาต่อ
ใส่
หมื่นหนึ่งว่ะ
อืม แว่นตาสวยๆเลย มึงกันนะหันมาทางนี้กันนะ
มันอะไรมันตามมานี่ โอ้ตาม
นี่นี่โอ้งามอยู่นี่มือหนึ่ง คักคัก เดี๋ยวมึงเรื่อยๆโอ้ของหลายครับพี่น้องครับ เพื่อ นี่เป็นร้าน ขายของจิบช็อป นี่มาตลาดครับพี่น้องมีหมด นี่เป็นหมวก หมวกเข้าใดวะ อ่าหมวกกับมือหนึ่ง เงินไทยก็สิประมาณสองร้อยแปดสิบเนาะ หมวกหลาย บางสี่ไว้ ฮะ มีหมวกมี ของใส่ของสอยครับ คือบ้านเฮาละ บ้านเฮากับทุกอย่างยี่สิบเนาะตอนนี้ทุกอย่างประมาณ หลายราคาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอมึงขังไหนก่อนมีอย่างเนี้ย ได้หยังน้องเปล่าเสียวหยัง
เอาหัวใจช่วงนี้หน่อย
ฮะ กระเป๋าก็ สวยๆงามๆ
ฉันพอบ่
หลากหลายอย่างครับ กิฟต์ช็อป ร้านกิฟต์ช็อป สอนเอาอะไรพี่สอน อืม โอ้สวยงามจ้ะเอาไปติดห้องบ่เนี่ย จักบาท สองพัน นี่ยังวะ รูปภาพติดผนังวอลเปเปอร์ว่าสันละ อันนี้เป็นของใส่เครื่องครัว มีโอกาสได้ไทยมึงเด้อครับพี่น้องมาเนี่ยมาตลาดตรวจโควิดมือกันสิเฮ็ดงานแล้ว
ประมาณก็ได้นั่นเดียวว่า
มีหมอแหกแต่กระโปง ไม่เตาไฟฟ้าจักบาทวะ นี่นะครับของใส่ของสอยหลายหยอกหลายอย่าง อืม กระทะ แก้วน้ำถ้วย ถ้วยสี่พันหาโอ้ย มักจังสี่นะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะใส่แนวอยู่แนวกิน อืมถ้วยซ้ำ หม้อนี่แปดพันหาโอ้ กระปุกพลาสติกก็มี ทางนี้ก็จะเป็นตับพี มีด กรรไกรไอจิ๊บช็อปเหรอครับ อันนี้สี่หมื่นห้าหมื่น ปุกน้ำฮ้อน เพิ่งทำก๋วยเตี๋ยวตะเกียบ จักสิพามึงอย่างเด้อพี่น้องมีหลากหลายอย่าง ไอ้พุ่นว่าสีย้อมผมอ่ะไปไหม พุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งหน้าพุ่นอ่ะ นี่นะครับมาไทยมึงก็คือบ้านเฮาเหรอครับผม กระเป๋าเดินทาง โหของมักตัวเนี่ย พูดอ่ะ ห้าหมื่นห้า สี่พัน <laughs> สี่พันพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังวะ พันหาเนี่ย บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องบ่เคยเล่น อืม นี่เนาะเป็นไพ่ มีหมดอันนี้เดี๋ยวดำน้ำ อืม มีหลากหลายอย่างเด้อพี่น้องครับ นี่หมวก ไอ้มันไอ้หยังไอ้มัน กางเกงคืองามแต่ว่า ว้ายสีแดง บาดบาดใจขนาดเลย หมวก หมวก หาพันกับมีหมื่นหนึ่งกับมี อันนี้จักบาทเนาะหมวก ผมใส่หมวกว่าเปลี่ยนเอาพี่น้องใส่หมวกว่าคือ สามพันเก้า ได้ยังล่ะไอ้
아, 응, 맞아요.
อิหยัง
ใส่กุ้ง
อ๋อ เนี่ยสีอย่างผม สีแดงแล้วว่าพออยากได้สีอื่นสีไอ้ข่อย ของใส่หลากหลายอย่างครับพี่น้องครับโอ้
เงินหลายเลย
อืม ซ่อน มีแต่ซ่อนแบบนี้นี่พี่น้องซ่อนแปลงๆสินี่ว่ามีวงคือบ้านเฮาเนี่ย คือเกาหลี นี่เครื่องใส่โอ้ยงามครับ
ยังมี
หาหมอไฟฟ้ากันนะ กระทะไฟฟ้า หมอน้ำร้อนไฟฟ้ากันนะ สองหมื่น ไม่ได้ต้มมาม่ากันนะวะ ใส่แก๊สกับเปลืองไหม เดี๋ยวมึงของกันได้ครับพี่น้องครับของหลากหลายครับพี่น้องมีทุกอย่าง ฝากไว้ส่ำนี้ครับคุณ